วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยุทธการจุลโลบลรายงานตัวค่ะ วันนี้นะคะแน่นอนนะคะเป็นวันพุธวันแห่งความบันเทิงบันเทิงนะคะ และโยไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนค่ะ โยมากับพี่บอย PR ค่ะ สวัสดีค่ะพี่บอย
สวัสดีครับโยสวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทางบ้านครับ
จริงๆแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องลิขสิทธิ์นะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย
เรื่องของลิขสิทธิ์
ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอ
ใช่โยมีข่าวมาอัปเดต
ใช่ขอ
เชิญเลย
ประชาสัมพันธ์ขอประชาสัมพันธ์นะคะ เรื่องเกี่ยวกับนี่โครงการศิลปะเพื่อแผ่นดินกำลังใจสู่ชายแดน
อืมดีนะ
พี่รู้ไหมว่าโครงการนี้นะเป็นโครงการที่ขัวศิลปะค่ะเขาจัดตั้งขึ้นนะคะขัวศิลปะที่อยู่ที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยนะคะ
อ๋ออาจารย์เฉลิมชัยอืม่
ใช ใช่นะคะ โดยที่ว่าพี่นึกออกไหมว่าตอนช่วงของสงครามช่วงที่มีการสู้รบกันนะคะ เราเนี่ยเป็นคนไทยอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเนี่ยคือถ้าเป็นศิลปินเนี่ยเราจะช่วยเขาด้วยวิธีไหนอย่างแน่นอนอย่างถ้าคนปกตินะเราก็แบบที่บอกไงอย่างรองเท้า80
อืม
บาท30 บาทให้ทหารเราก็ซื้อนะ
เราก็ซื้อเราก็ช่วยใช่
คือแบบ ใช่ใช่ใช่อะไรก็ตามทีแบบขอให้เป็นของให้ทหารน่ะเราก็บริจาค เนาะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอีกงานหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าใครเป็นศิลปินนะคะประชาสัมพันธ์ใครเป็นศิลปินเนี่ยสามารถส่งผลงานนะคะขนาดประมาณไม่เกิน60คูณ80นะคะส่งไปได้ส่งผลงานได้ถึงวันที่7ถึงวันที่9กันยายนจำไว้นะคะ 7 ถึงวันที่ 9กันยายนส่งไปที่นะคะ
ส่งไปที่ไหนโย อืม
ถ้าส่งด้วยตัวเองเนี่ยที่เซ็นทรัลอาร์ตแกลเลอรี่คือชั้น G เซ็นทรัลเชียงรายนะคะแต่นะคะถ้านะคะส่งจากต่างจังหวัดไปนะคะก็ส่งไปได้ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยเมืองเชียงรายนะคะวงเล็บขัวศิล้ปะนะคะ
อืม โอ อืม
ถนนหอศิลป์หมู่ 6ตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ในเพจนะคะของขัวศิลปะนะคะก็จะมีรายละเอียดให้นะคะ แต่เด็ดกว่านั้นพี่ อยากได้ไหม งานอาจารย์เฉลิมชัย
อืมนั่นไง
ถ้าอย
มันเป็นอะไรที่แบบ
<laughs> ากได้งานอาจารย์เฉลิมชัย
มีแต่คนชอบมีแต่คนอยากได้
ถ้าอยากได้นะคะงานอาจารย์เฉลิมชัยซึ่งท่านทำขึ้นมาเนี่ยเป็นเสื้อ มีทั้งนะคะเสื้อนะคะ
นั่นไง อ่า
มีทั้งเสื้อสีขาวและสีดำนะคะราคา 350 บาทเองค่ะ
อืม ถูกมาก
ใช่ใช่ใช่
ได้เสื้อด้วยได้ช่วยด้วยทุกสิ่งอย่างแล้วก็ที่สำคัญคือได้ภาพศิลป์ของอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยไปอยู่บนเสื้อตัวเองคุณจะใส่ไม่ใส่
ค่ะ
เอาไปตั้งโชว์ก็ได้ถ
โอู้ยโยนี่เดี๋ยวโยจะใส่ออกรายการแบบอย่างเท่เลยอะเพราะว่าเขามีถึงไซส์3X
กไหม อืม
3XL
โอ้เลิศมาก
ใหญ่สุด 3XL นะคะก็ตัวละสะ
3XL อ่ะ
ใช่ตัวละ350 บาทนะคะซึ่งก็ถ้าเกิดว่านะคะใครมีกำลังนะคะหรือว่าใครอยากที่จะได้เสื้อสวยๆหรือใครที่เป็นศิลปินนะคะก็สามารถที่จะทำแล้วก็ส่งไปได้นะคะอันนี้ก็เป็นข่าวที่ฝากมาประชาสัมพันธ์ค่ะ
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนเสื้อนี่หาซื้อได้ที่ไหน
สั่ง
ในเพจ
ซื้ออย่างเดียวเลยสั่งซื้ออย่างเดียวเลย
อ๋อในเพจขรัวศิลปะเนาะแล้วก็
ใช่ใช
ในเพจศิลปะพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยเมืองเชียงรายแล้วก็อาร์ตบิทช็อปขรัวศิลปะเท่านั้น
่ ใช่ ใช่
นะครับ 350 บาทก็
ใช่ 350 บาท
ไป ไปดูในเพจได้เนาะโอเค
จริงๆแล้วอันเนี้ยอาจารย์ให้หมดเลยนะลิขสิทธิ์ก็ไม่เอานะคะลิขสิทธิ์ก็ไม่เอามีจริงๆแล้วพวกเสื้อพวกอะไรพวกแบรนด์นู่นนี่เขามีลิขสิทธิ์นะพี่บอย
ใช่ถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ทุกวันเนี้ย
โอ้ โอ้
มีลิขสิทธิ์หมดแล้วมันมีลิขสิทธิ์มาเนี่ยตั้งแต่ ตั้งนานมาแล้วอะแต่ว่า
ค่ะ
คนมันยังไม่อินไม่ได้เอาคำว่าลิขสิทธิ์มาใช้เท่ากับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้
อ่า
ปัจจุบันเนี้ยคือคำว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันมาแรงมากแต่ใครๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าคำว่าลิขสิทธิ์มันแปลว่าอะไร
อือหือ
วันนี้พี่ก็หามาแล้ว
ลิขสิทธิ์แปลว่าอะไร อ่าลิขสิทธิ์แปลว่าอะไร
ลิขสิทธิ์เนี่ยคือว่าสิทธิแต่เพียงผู้เดียว
อืม
จบไหม
จบ
จบอันนี้คือเข้าใจเลยลิขสิทธิ์คือสิทธิแต่เพียงผู้เดียว เขาจะออกกฎหมายนี้มาเนี่ยเพื่อคุ้มครองใครเพื่อคุ้มครองคนที่ สร้างสรรค์ผลงานไม่ว่าจะเป็นผลงานศิลปะผลงานเพลงผลงานภาพยนตร์ผลงานทางด้านคอมพิวเตอร์โปรแกรมคอมพิวเตอร์อะไรก็ตามที่มันเป็นแบบคนสร้างสรรค์มาเนี่ย
ค่ะ
สามารถใช้กฎหมายเนี้ยมาคุ้มครองสิทธิลิขสิทธิ์ของเราได้
อืมค่ะ
แล้วกฎหมายเนี่ยก็จะช่วยเรา
อือฮะ
ถูกไหมว่าเวลา มีถูกละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่าโดนอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะคุ้มครองเราในส่วนตรงนั้นอืมมันก็ถึง
ค่ะ อืม
มีคำว่าลิขสิทธิ์เกิดขึ้นมา ซึ่งจริงมันมีมานานแล้วล่ะแต่ว่าคนไม่ได้มาใช้กันอย่างแพร่หลายและไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควรแล้วก็มีการละเมิดกันมาเป็น20-30
ค่ะ อ่าฮะ
ปี
อือหือ
โยจำได้ไหมช่วงยุค80 80มีหรือยัง
90
แต่90นะมีเยอะ
อืม
คืออะไรรู้ไหมเคยได้ยินคำนี้ไหม
เทปผีซีดีผี
เทปสีซีดีเถื่อน
โอ้โหโยนี่
เต็มเลย ไม่ว่า
นี่แหละ <laughs> นี่แหละโยเนี่ยแหละแผนกซื้อเลย
<laughs> ตายแล้ว
มันไม่ดีมันไม่ดี
จะมาเจอตัวจริงอยู่นี่แล้ว
มันไม่ดีมันไม่ดีสมัยก่อนเด็ก
ใช่ คือสมัยก่อนเนี่ยตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ
ๆค่ะ
อย่างเช่น เราไม่พูดชื่อห้างแล้วกันเนาะห้างแถวฝั่งธนที่มีคิงคองเนี่ยก็จะมีอยู่ข้างล่างพี่ก็เคยไปเดินดูมันก็จะมี
อือหือ อ่าฮะ ค่ะ
เทปเทปนี่แหละเขาเราเรียกว่าเทปก๊อปปี้อาจจะเป็นของศิลปินต่างๆนู่นนี่นั่นมากมายศิลปินแบบ
อ่า
สากลน่ะนะเอามาขายกันในราคาถูกแล้วก็เสียงดีคนก็จะไปซื้อกันตรงนั้นคนตรงนั้นเยอะพอสมควร
ค่ะ
แล้วก็พอมาช่วงหลังปลายยุค
อือหือ
90
อือหือ
จำห้างนั้นได้ไหมห้างแถวประตูน้ำ
โอ้ยไปเดินบ่อยค่ะ
<laughs> ที่มีแผ่นซีดีเยอะๆมีแผ่นคอมเยอะๆมีแผ่นอะไรเยอะๆอันนั้นก็เป็น
อ๋อ ค่ะไป
ก็เป็นการก๊อปปี้มาทั้งหมดทั้งสิ้น
โอ้ยแวมไพร์หนึ่งแวมไพร์สองแวมไพร์สามค่ะ
ใช่ อันนั้นคือการละเมิดลิขสิทธิ์แบบ
<laughs> ค่ะ
โจ่งแจ้งมาก
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าวันไหนตำรวจลงก็จะโดนจับ ถ้าลิขสิทธิ์มาก็จะโดนจับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ตามห้างต่างๆที่ขายพวกนี้อยู่เนี่ยอาจจะมีแผ่นลิขสิทธิ์บ้างหรือแผ่นละเมิดลิขสิทธิ์บ้างเนี่ยเวลาเวลา
ค่ะ
เวลาเขาเรียกว่าอะไรเวลาลิขสิทธิ์ลงอ่ะเขาไปตรวจอ่ะ
อือหือ
ก็ต้อง
ค่ะ
ปิดร้านกันเลยทีเดียว อย่างเช่น
อือหือ
ยูเนียนมอลเนี่ย ถ้าเป็นขายเสื้อผ้าที่มีลิขสิทธิ์แต่ว่าเป็นก๊อปปี้เนี่ยก็โดนจับเหมือนกันนะโย
อือหือ
เอออย่างแบบเราอยู่ดี
คือที่ละคือที่เล่านี่คือที่เล่าให้ฟังเนี่ยที่ว่าโยโยพี่บอยนี่นะคือมันเป็นอดีต
มันเป็นอดีตคือเราต้องเท้าความอดีตก่อนไงเออ
<laughs> โย เราเราเราไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้ซื้อตอนนี้เราไม่มีแล้ว
ทุกวันนี้ถามว่ามีไหมมันก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันไม่ได้โจ่งแจ้งแล้วก็โจ่งครึ่มเหมือนสมัยก่อนที่แบบมีแผง่ตั้งร้านเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้มัน่
<laughs> ค่ะ ใช ใช่ ใช
ลิขสิทธิ์มันแรง
ใช
เขา
่
ใช้กฎหมายแรงพอสมควร
ใช่ค่ะ
มันก็เลยและมีอยู่
คือคนน่ะเอาง่ายๆคนไม่ค่อยเข้าใจไงคือคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะลิขสิทธิ์อ่ะมันแปลว่าอะไรแล้วก็ในส่มัยก่อนนะคะลิขสิทธิ์แปลว่าอะไรแล้วเราจะต้องโดนโทษอะไรจากลิขสิทธิ์มั่งรู้แต่ว่าอ้าวมีคนมาจับนะคะพวกเทปผีซีดีเถื่อนที่คุยกันน่ะว่าเออเนี่ยมีคนมาจับ
ใช อืมใช่ใช่ถูกต้อง
อ่าแล้วก็เขาก็เดินไปแต่ไม่คิดว่าไอ้คนซื้อนี่แหละมันก็ผิดใช่ไหมพี่
คือถามว่ามีความผิดตามกฎหมายไหมมันไม่มีความผิดตามกฎหมายแต่ว่ามันผิด
อ่า
ผิด จากสังคมตรงที่ว่า คุณไปสนับสนุนให้คนที่ละเมิดลิขสิทธิ์อ่ะเขามีรายได้จากตรงนั้นแล้วคนที่เสียผลประโยชน์ก็คือศิลปินที่คุณรัก
ค่ะ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินวาดภาพหรือศิลปินแบบ
ค่ะ อ่าฮะ
ออกแบบอะไรก็ตามหรือศิลปินเพลงนักร้องหรือว่าอะไร ทุกคนที่เราชอบเนี่ยเขาเสียผลประโยชน์ตรงนั้น
อือหือ
มันก็เลยเป็นที่มาของการใช้กฎหมายลิขสิทธิ์อย่างเขาเรียกว่าอะไรอะอย่างจริงจังเหรอในเมืองไทย
จะบอกว่าลิขสิทธิ์เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการอย่างโยโยเป็นศิลปินใช่ไหมโยเป็น painting เนี่ยนะลิขสิทธิ์มีนะพี่แต่ว่าคือ50
อืม
ปี ดังนั้นเนี่ยเรา
อื ม
จึงสามารถที่จะเห็นภาพโมนาลิซาภาพอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยถือว่าไม่มีลิขสิทธิ์เพราะว่าลิขสิทธิ์อ่ะมันเกินมา50
อืม
ปีแล้ว ดังนั้นเนี่ย
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคือจะต้องเล่าให้ฟังกันก่อนเพราะบางคนอาจจะนึกว่าแบบลิขสิทธิ์ตลอดไม่ลิขสิทธิ์มีอายุ50 ปี ก็คือช่วงอายุของคนนั่นแหละพี่อ่าดังนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยคนที่เอาแบบภาพโมนาลิซาทำไมเขาถึงได้เอามาแบบลอกเลียนแบบอะไรเนี่ยเพราะว่าอ่าอ่า
อืม ใช่ มาวาดใหม่ มาแบบวาด
เพราะว่ามัน
ในแนวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะว่าลิขสิทธิ์มันหมดไปแล้ว
อื
อืมนั่นแหละอันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับในส่วนของศิลปะค่ะ
ม อันนั้นก็คือศิลปะของภาพวาดแต่
ใช่ใช่ใช่
ถ้าพูดถึงในวงการบันเทิงอ่ะคราวนี้เรามาวงการบันเทิงวงการบันเทิงก็จะมีเพลง
ค่ะ
กับหนัง
ค่ะ อือฮะ
ละครอะไรเนี่ยเป็นหลัก เร็วๆนี้ก็ยังได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของการถูก
อือฮึ
ละเมิดลิขสิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของบุปผาราตรี
อ่า
ที่ทางคุณต้อมยุทธเลิศเนี่ย
เออ อันเดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อมาเดี๋ยวขอพักเบรกแป๊บหนึ่งก่อน
อ่า นี่เบรกแล้วเหรอ
เนาะ เบรกแล้วนะเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับบุปผาราตรีค่ะ
<laughs> อ่าโอเคโอเคได้ครับ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
คุยครบรถถกทุกปัญหาข้อกฎหมายในรายการเคลียร์ชัดกฎหมาย โดยสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทยทางคลื่น FM 97.0 MHz ทุกวันอาทิตย์ในเวลา 10 น.จนถึง 11 น.สมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายให้ความรู้ช่วยเหลือสังคม
2 ชั่วโมงเต็มกับเก็บข่าวมาเล่า โดยสิรินรัตน์จันทมาศและวรรณกิจตันติฉันทวงศ์พร้อมกับทีมข่าวภาคสนาม ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิการอบรู้ข่าวลึกทันทุกสถานการณ์ กับประเด็นข่าวธุรกิจไทยและเศรษฐกิจโลก ที่เราย่อมาไว้ที่นี่ FM 97 Quality News Station
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ ค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมคะเรากลับมาพูดคุยกับพี่บอย PR กันต่อเกี่ยวกับเรื่องราวของลิขสิทธิ์ค่ะค่ะพี่บอยต่อกันเลย
เมื่อกี้เราทิ้งไว้เนาะ กับเรื่องบุปผาราตรีที่เป็นประเด็นขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ได้เข้าไปอ่านพอสมควรแล้วก็ได้ทราบว่าอ๋อเขาจะใช้ชื่อบุปผาราตรีมาสร้างภาคใหม่แต่ไม่ใช่เป็นของทางคุณต้อมยุทธเลิศอ่ะ
บุพาราตรี ค่ะ อือหือ ค่ะ
สร้างก็คือเป็นบริษัทเป็นนายทุนมาสร้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอคำว่าบุปผาราตรีไปใช้แล้วก็มีติ่งไว้ว่าอาจจะต้องให้คนคนนี้เป็นคนกำกับนะอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ ค่ะ อือหือ
แต่ว่าพอไปไปมามาแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานู่นนี่นั่นจนกระทั่งแบบเปลี่ยนนายทุน
ค่ะ
พอเปลี่ยนนายทุนปุ๊บก็เหมือนผู้กำกับคนที่ติ่งไว้ตั้งแต่แรกอ่ะไม่ได้กำกับต่อมันก็เลยกลายเป็น
ค่ะ
ข้อ ขัดแย้งขึ้นมาระหว่างคนถือลิขสิทธิ์กับคนมาขอซื้อว่าเอ๊ะ
ค่ะ
มันถูกเหรอมันผิดสัญญาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วสรุปว่ายังไงพี่
ถูกไหมเพราะว่าในสัญญาน่ะคือในสัญญาน่ะคือใช้ได้
อือหือ
แต่ต้องให้คนคนนี้กำกับ แต่สุดท้ายแล้วเอาไปใช้แล้วคนคนนี้ไม่ได้กำกับตอนนี้ยังไม่สรุปออกมาเลย
อืม อื
แต่ก็ไม่จริงๆถ้าพี่ในคิดในแนวพี่นะ
ม
ไม่น่ายาก
อือหือ
เรื่องของเรื่องเลยคือ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้ไม่ได้กำกับแล้วหนังมันเสร็จแล้วนู่นนี่นั่นออกมาแล้วเนี่ยจ่ายค่าลิขสิทธิ์มาเพิ่ม
ค่ะ อืม
ถูกไหมมันก็ต้องจ่ายเพิ่มอยู่แล้ว
แล้วเขาจะจ่ายเหรอพี่
สำหรับคนที่ถือลิข อันนี้พี่ ไม่ทราบได้แต่พี่คิดว่าถ้าเกิดว่าให้มันถูกต้องอ่ะ ในเมื่อคุณอ่ะทำผิดสัญญาถูกไหมคุณก็ต้อง
อืม
มีข้อตกลงอะไรที่มาแลกเปลี่ยนอ่ะพี่คิดว่ามันถึงจะจบและหนังมันก็เลยจะฉายได้
อืม แล้วแล้วแล้วจริงๆแล้ว แล้วจริงๆแล้วมันอยู่ในสัญญาจริงๆหรือเปล่า
มันอยู่ในสัญญาถ้าที่ข่าวออกมาแบบนั้นนะ
อืม อืม
ที่พี่อ่านข่าวมาแบบนั้น
ไม่หรอกเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าถามโยนะถามโยโยรู้สึกว่าคือคำว่าลิขสิทธิ์อ่ะมันหมายถึงตัวเจ้าของเพียงแค่คนเดียว
อืม
อืม ส่วนตรงข้อเหตุอันอื่นเนี่ยมันเป็นเหตุผลประกอบ
เออใช่มันเหมือนเป็นองค์ประกอบหนึ่งสองสามสี่เป็นเงื่อนไขอ่ะเอาตรงๆ
ใช่เป็นเงื่อนไขซึ่ง
เป็นเงื่อนไข
หลายคนบางคนเนี่ยเขาก็คือเขาบอกว่าโอเคเขาทำตามเขาจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้เรียบร้อยแล้วอันนี้สมมุตินะมองมองมองหลายๆแง่นะเขาจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนในเรื่องของเงื่อนไขอ่ะ อ๋อมันอาจจะมีปัญหา หมายถึงว่าตัวของคนที่เขาซื้อลิขสิทธิ์มามันอาจจะมีปัญหากันจนไม่สามารถที่จะทำในส่วนของตามเงื่อนไขได้แต่มันไม่ได้ผิดลิขสิทธิ์ไงพี่
อืม อืมอันนี้ก็ต้อง
แต่มันผิดเงื่อนไข
ดูในสิ่งที่เขา ตกลงกันมันผิดเงื่อนไข
อ่า อ่าแต่มันผิดเงื่อนไขแต่ไม่ได้ผิดลิขสิทธิ์อันนี้ฟังต้องคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็ต้องแยกกันนะคะว่าคืออย่างที่บอกว่าอ่าลิ
อืม เราก็ต้อง ใช่
อ่าอ่าเพราะว่าอย่างเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ย ตัวของลิขสิทธิ์เนี่ยก็อย่างที่พี่บอยพูดแต่แรกแล้วว่ากำหนดมาคือผู้ถือลิขสิทธิ์คือผู้คนที่ความคิดไอเดียต่างๆเนี่ยเพียงแค่คนเดียว เนาะ
ใช่ถูกต้อง
ซึ่งตรงเนี้ยสมมุติว่ามีคนมาจ่ายตังค์ให้เราอ่ะ ก็ถือว่าเขาก็เป็นเจ้าของคือเขาก็เอาลิขสิทธิ์อะไป จะเป็นกี่ปี10 ปี20 ปี30อันนี้แล้วแต่
อืม
เนาะซื้อลิขสิทธิ์ไปอันนี้แต่ว่าซื้อไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ไปตลอดมันก็จะมีระยะเวลาในการถือครองอยู่ถูกไหมพี่แต่ว่าไอ้ส่วนของเงื่อนไขเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเอาไปให้ใครยังไงอะไรเนี่ยมันว่าด้วยเรื่องของเงื่อนไข
ใช่
อ่า
อืม
ซึ่ง
เงื่อนไขในสัญญาว่างั้นเถอะ
ไอ้ ใช่เงื่อนไขในสัญญาซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเขาอะเอาไปแล้วแต่ว่าเขาอะเอาไปให้คนอื่นทำอย่างเงี้ยนะมันก็ผิดเงื่อนไขแต่มันไม่ผิดลิขสิทธิ์ เพราะเขาจ่ายค่าลิขสิทธิ์นั่นนะคะ
อืม อืมอันเนี้ยมันต้องแยกกันเนาะจริงๆแล้วเนาะ
ดังนั้นคือ ใช่เพราะทำไมมาเพราะว่า
เออ
วงการศิลปะก็มีเหมือนกันก็เป็นเหมือนกัน คือมันก็ต้องแยกกันระหว่างเด็กแต่ว่าอย่างวงการศิลปะมันก็จะเป็นเรื่องราวของผู้ผลิต ผู้ผลิตก็คือศิลปิน นั่นนะคะว่าเออเนี่ยตรงเนี้ยละเมิดในส่วนของลิขสิทธิ์ของศิลปินหรือเปล่าคือหนึ่งศิลปินให้รับการยอมรับแล้วจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไปหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าจ่ายไปแล้วเนี่ยแล้วคุณเนี่ย เอาไปทำคือในสัญญาว่าเอาไปทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างเช่นเอาไปพิมพ์เอาไปพิมพ์เอาไปอะไรอย่างเงี้ยเอาไปพิมพ์ต่อเอาไปทำต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่า
เอาไปก๊อปปี้อืม
ใช่ใช่แต่คราวนี้ว่าก็ต้องคุยกันคือมันจะอยู่ในเงื่อนไขทั้งหมดไงค่ะ เนี่ยค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่พี่เล่าให้ฟังอย่างบุปผาราตรีเนี่ยมันก็น่าจะเป็นประเด็นของการผิดเงื่อนไขในสัญญามากกว่า
ผิดเงื่อนไขใช่ใช่ผิดเงื่อนไขในสัญญานั่นแหละ
อืม นั่นนะคะ
อืม
ก็เลยว่าเอ้ยแบบว่าแล้วอะอย่างเพลงอะพี่บอยเรื่องของเพลงอะ อย่างนักร้องคนหนึ่งหมดสัญญากับค่ายร้องเพลงตัวเองไม่ได้จริงเหรอ
ก็ จริง อันนี้เป็นเรื่องจริง
อ่า
เป็นเรื่องจริง
อ่า
คืออย่างนี้ ลิขสิทธิ์เนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียแหละ ข้อดีคือมันปกป้องป้องกัน
ค่ะ
การถูกละเมิดสำหรับผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานโดยตรง
สร้างสรรค์ผลงานใช่
ข้อเสียก็คือ ในเรื่องของธุรกิจ ถ้าสมมติว่าพี่สมมติพี่อ่ะ
อืมฮึ
เป็นศิลปินในค่ายของโย อย่างนี้นะแล้วก็ตลอดระยะเวลา10-20
ค่ะ
ปีเนี่ยโยออกโยแบบทำการตลาดตัวพี่ออกผลงานให้พี่แต่งเพลงนู่นนี่นั่นออกมาให้พี่แต่ทุกอย่างมันเป็นลิขสิทธิ์ของโยไงเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทโย
อ่าอ่า อ่าฮะ
แต่ทุกปีพี่ยังเซ็นยังเซ็นยังเซ็นกับโยอยู่ยังเซ็นสัญญากับโยอยู่ซึ่งพี่ก็เป็นศิลปินให้ค่ายโย
อ่า อ่าฮะ
แล้วพอวันหนึ่งปุ๊บพี่ไม่เซ็นต่อ
อ่า
นั่นก็ถือว่าทุกอย่างเป็นของโยหมดเลยเป็นของค่ายโยหมดเลยถูกไหม
อ่าฮะ ค่ะ
แล้ว
อือฮึ
พี่ก็ไม่สามารถจะเอาเพลงเนี้ยไปร้องเพื่อ การตลาดได้
อ่า
ถ้าไปร้องแบบไม่ได้ออกสื่ออะไรแบบเนี้ยอันนั้นอะเราไม่เห็น เขาไม่เห็นโยไม่เห็นอาจจะไม่เป็นไรแต่ถ้าไปร้องแบบขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่หรือว่านู่นนี่นั่นเนี่ย
อ่า อ่า
ร้องไม่ได้จนกว่าคุณจะมาซื้อลิขสิทธิ์เพลงเพลงนั้นจากบริษัทโยไป
อ่าฮะ ลองสักสองนาทีได้ไหมลองสองนาทีไม่ถึงสองนาทีเออแล้วสิบวิอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไหม
เออประมาณนั้น ไม่ได้ไม่ได้ มันเขาให้ลองแค่ไม่เกินกี่คำ10 คำหรือว่าอะไรนี่แหละ
อ่าอ่า
อืม ไม่นั้นเนี่ยจะโดนฟ้องนะ เนี่ยก็คือเป็นข้อดีข้อเสียของศิลปิน
อ่า
ของลิขสิทธิ์ของคนที่เป็นศิลปินเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่พี่คิดก็คือสมัยก่อนนะยุค70
อืม
80 90น่ะความเป็นลิขสิทธิ์อ่ะมันยังไม่ได้ใช้มากขนาดนี้เพราะฉะนั้นศิลปินในยุคนั้นนะก็ไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้เตรียมตัวไว้ว่าในสักวันหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าค่ายไม่อยู่แล้วหรือว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เราไม่ได้เซ็นสัญญากับค่ายแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะไม่สามารถร้องเพลงพวกนี้ได้
อ่า
เขาไม่ได้เตรียมตัวไว้ไง
ค่ะ
แต่ถ้าสำหรับเป็น แบนด์เป็นวงที่เล่นดนตรีเองแต่งเพลงเองเป็นลิขสิทธิ์ของตัวเองอ่ะอันนั้นน่ะมันคนละเรื่องกัน
ค่ะ
อันนั้นเขาร้องได้ตลอดชีวิต
อย่างเหมือนของพี่เสก ใช่อย่างเหมือนของพี่เสกโลโซใช่ไหม
ใช่ถูกต้องอันนั้นเขาเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเองใช่
อ่า อ่ามีหน้าสิเขาถึงได้บอกว่าเออเนี่ยของพี่เสกเนี่ยพี่เสกสบายเพราะว่าขายลิขสิทธิ์เพลง
บริษัท อืม
ของตัวเองอ่า
ใครจะเอาไปร้องก็ขายใครจะเอาไปร้องก็ขายไป
ใช่
cover ก็ขายอะไรอย่างเงี้ยอื่ม
ใช่ ใช ใช่เขาก็เลยร้องได้อยู่
คือ อย่างลิขสิทธิ์ของแบบ พวกศิลปินระดับโลกอะไรอย่างเงี้ย นู่นเขาได้กันทีนึงแบบโหขนาดเสียชีวิตไปแล้วกี่ปีอะก็ยังได้กันนะทุกวันเนี้ยลูกหลานนะมันเป็นมรดกตกทอดนะโย
อือฮะ อือหือเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายๆว่าคือเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างพวกเหล่าบรรดาศิลปินทั้งหลายเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แต่งเพลงเองได้ด้วยเนี่ยคือโชคดี
ของเอลวิสของอะไรพวกเนี้ย ถูกต้อง แต่งเพลงเองได้ก็ต้องไปจดเป็นลิขสิทธิ์ของตัวเองนะไม่ใช่ว่าแต่งเสร็จแล้วไปให้เขา
อ่า
ถูกปะถ้าแต่งเสร็จให้เขาก็กลายเป็นของเขาแต่ถ้าแต่งเสร็จ่แล้วเราจดเป็นของตัวเองอ่ะพอเหมือนพี่อ่ะแต่งเพลงเสร็จแล้วจดลิขสิทธิ์ว่าเพลงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของพี่แต่เพียงผู้เดียวอันนี้คือจบ
อ่า ใช อ่าฮะ
ก็คือถ้าใครจะเอาเพลงนี้ไปร้องต่อหรือเอาไปทำธุรกิจทางเป็น marketing อะไรก็ตามเนี่ยก็คือต้องไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้พี่
อ่า
นี่แหละมันเป็นข้อดีข้อเสียของลิขสิทธิ์ที่ว่าศิลปินยุคเนี้ย ศิลปินในยุค 80 90 เนี่ยพอมาถึงตอนเนี้ยที่เขาใช้กฎหมายลิขสิทธิ์แรงๆอะเขาถึงไม่สามารถจะร้องเพลงตัวเองได้ต้องไปเสียตังค์ซื้อลิขสิทธิ์ของตัวเองแล้วบางคนแบบบางคนแล้วเพลงอ่ะแต่ละเพลงอ่ะดังไม่ดังเนี่ยค่าลิขสิทธิ์ก็ไม่เท่ากันด้วย
ค่ะ อื ม อ่าฮะ ค่ะ
แล้วเสียแพงนะเพลงหนึ่งเป็นหมื่นนะ
อือหืออ๋อมีหน้าสิอย่างโยอะโยมีเพื่อนสนิทเป็นนักร้องดังอยู่คนหนึ่งให้เขาไปร้องเพลงแล้วร้องแบบร้องเล่นเขา
ใช่ เขาร้องไม่ได้
ไม่ร้องนะเขาร้องไม่ได้เออ
เขาร้องไม่ได้ เขาร้องได้แค่บางเพลง
ไอเราก็นึกว่าหยิ่งอ๋อจริงๆแล้วติดลิขสิทธิ์
มันเป็นเรื่องลิขสิทธิ์ใช่ใช่เพราะถ้าเกิดแล้ว
อือฮึ แล้วที่พี่บอยไปร้องไปแล้วที่พี่บอยไปร้องร้านพี่ตีอ่ะอันนี้ผิดป่ะ
ใน อันนี้ไม่ผิดอันนี้พี่ร้องคาราโอเกะ พี่ตีก็เสียมาแล้ว ร้านกระเทียมก็เสียเงินค่าลิขสิทธิ์มาแล้วพี่เป็นลูกค้าไปแล้วก็เป็นร้องกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออย่างโยร้องโยก็จะร้องผิดคีย์ไงเออผิดคีย์ก็อาจจะไม่อาจจะได้นะพี่ร้องผิดคีย์
อันนี้อาจจะโดนฟ้องได้นะไปทำเพลงเขาพินาศเนี่ย
<laughs> แล้วแล้วยังไงนี่ถ้าถามว่าอะอย่างแน่นอนอะอย่างข้อดีนอกจากที่ว่าจะช่วยนะคะปกป้องในส่วนของผู้ผลิตแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงต่อพี่
ข้อดีเนี่ยพี่ว่ามันส่งเสริมให้คนเนี่ย คิดสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปก๊อปปี้
ค่ะ
อย่างยุคก่อนๆเลยนะยุค 80 90 นะเราจะเห็นคนก๊อปปี้ดนตรี
อ่า
ก๊อปปี้แล้วบอกว่ามันเป็น inspiration นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบจากเพลงสากลมาเป็นเพลงไทยอุ๊ยเดี๋ยวก่อน
โอ้ยจากประเทศเพื่อนบ้านเลย จากประเทศเพื่อนบ้านเลยเพื่อนบ้านไหนเรามีตั้งหลายเพื่อน
เราไม่อยากจะพูดถึงเขาเลยอ่ะ
เรามีหลายเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเราเยอะมากแต่ว่าเขาเคลมเราอะ
ก๊อปปี้เก่งเคลมเก่งทุกอย่างเป็นของนางหมดอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ เออนั่นน่ะ
อันนั้นก็ดูรุนแรงไปนะถ้าทุกสิ่งในโลกนี้ข้างๆรอบตัวยูจะแบบจะเป็นของยูหมดเนี่ยต้องรู้ไว้ด้วยนะว่าโลกไม่ได้หมุนรอบตัวเธอ
เออ
มันหมุนรอบทุกคน
ใช่ เอ้ยแต่เขาบอกเขาบอกว่าการที่เขาเอาแบบว่าเพลงไทยอะไปร้องอย่างเงี้ยเป็นการช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมไทยและเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรม
ต้องดูคนอื่นด้วย อืม อ้าวนั่นมันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะคิดได้นะเอาจริงๆ
อ๋อ อ่า
มันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะคิดได้ว่าเขาช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมช่วยนู่นนี่นั่นเราแต่ก่อนจะเอาไปอ่ะกรุณาขออนุญาตและจ่ายค่าลิขสิทธิ์มาก่อนจ้ะ
เออเนี่ยแหละใช่เพราะว่าเรามีลิขสิทธิ์บ้านเรามีลิขสิทธิ์ไง
ถูกปะ อืม
อ่า
ใช่ แล้วก็พอ ทะเลาะกันพอจะไม่เอาก็มาบอกว่าของของฉันไม่ดี อะไรนู่นนี่นั่นไม่ร้องแล้ว
ใช่ ใช่
ไม่มีใครขอให้คุณร้อง
เออไม่ได้ขอให้ร้องแต่แรกด้วยเออเนี่ยก็คือเนี่ยเหล่าเนี้ยจริงๆเลย
คุณเอาไปร้องเอง อันนี้เราไปกันใหญ่แล้วนะ
ไม่เราแค่จะบอกว่าในส่วนของลิขสิทธิ์อ่ะมันครอบคลุมมันครอบคลุมไปหมด
เรื่องของลิขสิทธิ์ จริงๆคำว่าลิขสิทธิ์อ่ะมันไปถึงคำว่ามารยาทด้วยนะ
อืม อ่าฮะ
ถูกปะ มันสอน่
ใช
สั่งสอนคนเกี่ยวกับเรื่องมารยาทด้วยว่าของของไม่ใช่ของตัวนะอย่าไปเคลมของเขา
อืม อืม
อันนี้ฉันก็วนกลับมาอีกแล้วนะ
เห็นไหม พี่ก็พูดอย่างนั้นพี่ว่าเขาอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ยอ่าฮะ <laughs> ไม่เพราะที่จะบอกว่าในส่วนของเรื่องของกฎหมายของลิขสิทธิ์เนี่ยมันครอบคลุมแบบไปทุกอย่างแหละอืมเราต้องศึกษาดีๆเพราะว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยเราจะคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรเราก็ถือก็ลองร้องไปก็อย่างนั้นแหละก็ไม่มีใครมาอะไรแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วใช่ไหมพี่บอย
ถูกต้องมันไม่ใช่แล้วก็คนที่โดนละเมิดเนี่ยเขาเสียหาย เขาเสียหายทั้งในเรื่องของหนึ่งความรู้สึก
อืม
เสียหายเรื่องของผลงานเสียหายเรื่องของรายได้ของเขา
ค่ะ
มูล
ค่ะ
คือลิขสิทธิ์มันมีมูลค่านะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นมูลค่า มูลค่ามันอาจจะเยอะกว่าสิ่งที่เขาขายก็ได้
ใช่ใช
อย่างสมมติพี่ขายเพ่ลงโยเนี่ยว่าพี่ขายลิขสิทธิ์เพลงเนี้ย50,000 บาท แต่จริงๆมูลค่าเพลงนี้มันอาจจะเป็น2
อ่าฮะ
ล้านน่ะ
ใช่
ที่มันเคยแบบขายได้ล้านตลับขายได้2 ล้านตลับอะไรอย่างเงี้ย ถูกป่ะ
เออลองคิด
อืม
ดูอ่ะอย่างสมมุติว่านะพี่นะขายลิขสิทธิ์ให้ลิซ่าเนี่ยลิซ่าไปบวกไม่รู้จะเท่าไหร่อ่ะเออเพลงค่ะว่าถ้าเกิดเขาร้องเพลงของพี่อ่ะลองคิดดูดิ ก็เท่ากับทำกำไรได้กับในส่วนของเพลงของพี่ไม่รู้ต้องเท่าไหร่แล้ว
ถูกต้องใช่ ใช
อืม่
คือมันเป็นเหมือน ก็เหมือนก็ต้องกลับไปที่คำว่าสัญญาเงื่อนไขเวลาขายอ่ะเหมือนที่เราพูดกันเมื่อเบรกก่อนว่า
อืม
มันต้องมีเงื่อนไขว่าคุณเอาไปทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้ว
ค่ะ
มันอาจจะ ใส่ลงไปอีกว่าเฮ้ยถ้าคุณไปร้องในระดับโลกอย่างเงี้ยแล้วมันเกิดมีรายได้เท่านี้เท่านี้มาคุณจะต้องแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ฉันนี่มันทำได้ทั้งนั้นพี่คิดว่านะมันทำได้มันเป็นเงื่อนไขที่
อือหือ
เป็นสัญญาระหว่างคนสองคนไง
ค่ะ
อืม
เออเป็นยังไงเนี่ยค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเลือกว่านะวันนี้นะคะเต็มที่นะคะกับเรื่องราวของลิขสิทธิ์
คือ เออข้อดี มันก็มีนะข้อเสียมันก็มี
เออ เออกับเรื่องราวของลิขสิทธิ์
ข้อเสียมันก็คืออย่างที่เล่าแหละ
นะคะ
อืม
ต้องบอกว่านะคะวันนี้เนี่ยดูเหมือนจะซีเรียสแต่จริงๆแล้วไม่ซีเรียสนะเราก็ยังไปแกะไปแตะไป ซิว <laughs> อะไรใครเขาอยู่เลยแต่ว่าอ่านนะคะวันนี้นะคะก็ยัง
ไปเกาะรั้ว เราอย่าไปเที่ยวเราพวกเราไปเกาะรั้ว
ไปเกาะรั้ว ไปเกาะรั้วนะคะค่ะก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่บอยมากๆนะคะที่มาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของลิขสิทธิ์นะคะและต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมด้วยค่ะขอขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะคะและต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับใครก็ตามทีนะคะกำลังขับรถอยู่นะคะก็ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวอย่าลืมนะคะสัปดาห์หน้านะคะเรามาพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะในเวลา
อืม ขอบคุณครับ
19:30 น.ถึง 20:00 น.แบบนี้แล้วค่ะวันนี้นะคะโยและทีมงานทุกคนคงจะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ดีค่ะครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art 3 วันแบบเข้มข้นทั้งศิลปะประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและบันเทิงในรูปแบบของสาระบันเทิงพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลา 19:30 น.ถึง 20:00 น.ทาง FM 97.0 MHz Quality News Station.
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
สวัสดีครับ ผมหมอสุดชายปัญญารชุนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนค่ะ
มาติดตามเคล็ดลับการดูแลสุขภาพผู้สูงวัย วิธีสร้างความสุขวัยเกษียณ และเทคนิคการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัว กับผู้ดำเนินรายการสองพ่อลูกนายแพทย์สุดชาย และเพ็ญสิริปัญญารชุน ในรายการ Smart Life วัยเกษียณ FM 97 Quality News Station ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 19:30 น.
เจาะลึกทุกประเด็นข่าว รู้เรื่องราวทุกประเด็นร้อน ในรายการจับประเด็นข่าวสาวประเด็นร้อน พบกับสุภาพคลี่ขจาย และนราพงษ์ไวยวัน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 โมงเช้าถึง 9 โมง และเวลา 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น ไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญ รู้ทันเกมการเมือง จับประเด็นข่าวสาวประเด็นร้อน 97 FM และ Facebook QFM